ผักชนิดแรกนะคะ คือผักกาดหอมที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กในตา ธาตุเหล็กในตารางธาตุคืออะไรคะ
F E
ไม่พูดใส่ไม้เหรอคะ
F E
อ่า ที่ช่วย ที่ช่วยการสร้างเม็ดเลือดหรือฮีโมโกลบินนั่นเองนะคะ
ฮีโมโกลบินคือเม็ดเลือดแดง
ค่ะ
อ๋อ
ชนิดต่อไปเลยนะคะ หัวผักกาดนะคะ มีสรรพคุณคือช่วยดับกระหายความร้อน แก้อาการไอเรื้อรัง มีเสมหะมาก อาหารไม่ย่อยทั้งอืดทั้งเฟ้อทั้งผูก เหมาะสำหรับคนที่กินเยอะแต่ไม่ค่อยถ่ายนะ
อืม feel เหมือนน้ำขิง feel เหมือนขิงอันนี้คล้ายๆขิงสรรพคุณคล้าย
คุณอย่ามาขิง
สรรพคุณคล้ายกัน
อ่าโคตรขิงเลย แครอทนะคะ มีสรรพคุณในการช่วยในระบบขับถ่าย มีสารเบต้าแคโรทีนช่วยบำรุงสายตาเหมาะสำหรับคนแก่ที่มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลทำให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดีขึ้น ช่วยให้แผลหายเร็ว สมมติว่าคุณเนี่ยโดนรถชนนะคะ ถ้ากินแครอทคุณก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลย
มันไม่ใช่ยาวิเศษ มันคือแครอท
ไม่เคยดู Powerpuff Girl หรอวะอันดับที่สามนะคะ คือผักชีฝรั่งสรรพคุณคือช่วยชะลอวัยป้องกันโรคเรื้อรังช่วยย่อยอาหารกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยบำรุงระบบสายตาช่วยผ่อนคลายลดความเครียดช่วย ลดการลด ที่ขำนี่เขาว่ากลุ่มอื่นมาก่อกวนนะคะ ยังไงก็สามารถหักคะแนนได้นะคะ
อันนี้กลุ่มอะไรอันนี้กลุ่มอะไร อุ้ยอันนี้กลุ่มหนึ่งแล้วให้แล้ว
ทำทำเกี่ยวทำเกี่ยวกับฤดูอะไรคะหันหันกล้อง
เอ้ยใช่เปล่าถ่ายไหม ถ่ายไหม ฤดูอะไรฤดูอะไร
หนีไปแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ ผักชีฝรั่งนี้ช่วยชะลอวัยหมายถึงว่าทำให้เราเยาว์วัยขึ้น
อาจจะเกี่ยวกับการแบบชะลอ
รอยย่นเหรอคะ
เออใช่ประมาณ
อ๋อ ไปกันต่อนะคะท่านผู้ชมเกี่ยว เนื่องจากว่าเราอยู่กับความธรรมชาตินะคะ ก็เลยเอ่อธรรมชาตินิดนึง
ธรรมชาติโคตรร้อน
บรอกโคลีนะคะ มีช่วยต้านอนุมูลอิสระเพิ่มเพิ่มภูมิคุ้มกันบำรุงผิวพรรณช่วยบำรุงและรักษาสายตาและยังสามารถป้องกันการเกิดต้อกระจกตาได้ ถามว่าบรอกโคลีเนี่ยช่วยเรื่องสายตาได้ขนาดไหนทำไมเด็กถึงไม่กินค่ะ
เพราะมันสีเขียวและเด็กไม่ชอบความเขียวของมันขนาดผมอ่ะผมยังกินแค่ไอ้ตรงหัวของมันเลยก้านเนี่ยผมยังไม่กินมันเลยมันไม่อร่อยอ่ะ
อ้าวเหรอคะ เขาเขากินหัวกันเหรอคะ
นี่กินแต่หัว
พอดีนี่กินกัน ต่อไปนะคะ อันที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน น่าจะอันที่เจ็ดนะคะผักกาดเขียวปลีนะคะ แก้ร้อนใน แก้ปวดเมื่อย บำรุงสายตา บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ บำรุงผิวพรรณ บำรุงลำไส้ ช่วยขับลมแก้ท้องอืดนะคะ เอ่อสรรพคุณค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ
อ่ายกตัวอย่างคนที่แบบสูงอายุในบ้านคุณได้ไหม
อ่า ในบ้านเหรอคะ
อ่า
เอาที่โรงเรียนได้ไหมคะ
เอาที่บ้าน
จะเอาที่โรงเรียนค่ะ
เอาที่บ้าน
จะเอาที่โรงเรียน
เรื่องของคุณ
ที่โรงเรียนนะคะ ก็อย่างเช่น มาสเตอร์ปิยวุฒิศิวกรเสถียรนะคะ หรือชื่อเล่นมาชินนะคะ เนื่องจากว่า เขาค่อนข้างที่จะมีแบบอาการก๊อบแก๊บบ้างปวดขาบ้างก็อยากจะแนะนำผักพวกนี้ให้กับมาชินนะคะ ยังไงก็คะแนนก็ขอแค่ผ่านนะคะ
เฮ้ยผมผมว่าผมจำได้ ว่าขิงมันก็เอาไปทำเป็นยาบรรเทาอาการแก้เจ็บข้อข้อเข่าข้ออะไรอย่างนี้ได้
อ๋อ ยังไงก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะซื้อมาฝากนะคะ ก็ยังไงก็ขอจบการ present นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ